สมาชิกใหม่ของเรานะครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบรูปแบบใหม่ครับ เป็น adventure นะครับก็คุณรัฐก็เดินทางมาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับผม
ครับนี่คือเจ้าของกิจการนะครับ ชื่อกิจการของเราคือชื่ออะไรฮะ
สปีดโบ๊ทครับรู้จัก
สปีดโบ๊ท
ในนามใช่เฮียรัฐ
ของเฮียรัฐนะครับเฮียรัฐสปีดโบ๊ทนะครับอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ทีนี้กิจกรรมของเราเนี่ยในนอกจากชื่อว่าสปีดโบ๊ทแล้วเนี่ย เรามีอะไรบ้างนะครับที่
เห็นว่าเรามีครบนะครับมีทั้ง เจ็ตสกี banana boat พวกโซฟาบินกล้วยบินนะครับกล้วยพวกอะไรนี่ตัวนี้เขาจะมี
โซฟาบินกล้วยบิน
staff เป็นคนขับให้แต่บางกลุ่มบางเคสเขา
อ่า
มีทักษะในเรื่องขับเจ็ตสกีเขาก็จะขับเอง
อ๋อ
ครับเหมาเจ็ตสกีได้ พวก แต่ banana boat ที่จะให้คนดึงนี่เราจะมี staff ที่60 บาท นะครับพวก กล้วยนะครับ
ต่อคนเนาะ
ต่อคนครับ
คน
60 บาท ผู้ใหญ่ 80 ถึง 100อย่างนี้ครับเราต้องดูเหมือนที่พูดในข้างต้นว่า
น้ำหนัก
น้ำหนัก
ต้องเอาคนไปชั่งก่อน
ไม่ เราก็ดูครับดูด้วยสายตาของเราเดี๋ยวสตาฟเขาก็จะพิจารณาเองว่าคนนี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
แล้วมีไหมเอาลูกค้าไปทิ้งไว้ที่ฝั่งนู้นเลยมีไหม
ยังครับ
ยังใช่ไหมยังไม่มี
ยัง
แบบบินไปถึงฝั่งนู้นเลยฮะฝั่งลาวยังไม่มีแต่ก็คือเรามีก็เป็นกิจกรรมพวกนี้
ครับครับ
แล้วส่วนตัวเจ็ตสกีเนี่ยถ้าลูกค้าขับเองต้องเสียค่าบริการเท่าไหร่
ครับผมครึ่งชั่วโมง 1,500 ครับ
ครึ่งชั่วโมง 1,500
ใช่
จุดตรงนี้โอ้ยรับนักท่องเที่ยวตรงนี้เลยใช่ไหมครับเป็นหลักกิโลนะ
ใช่ครับหลักกิโลใหญ่ครับมาสังคมต้องสังเกตมันจะมีที่เดียวครับคือหลักกิโลใหญ่นะครับ
ครับ ที่เดียวคือ นี่คือแพเฮียรัฐ
ครับผม
เฮียรัฐอยู่ที่นี่เลยครับมาจอดรถที่นี่ได้นะครับสะดวกสบายแล้วก็ลงที่แพทีนี้ตัวลง
ครับ
โป๊ะแพเราเนี่ยมันขนาด
ม
ใช่ไหมครับ
ันความยาวก็ประมาณ13 เมตรครับความกว้างก็ประมาณสัก9 เมตรครับผมได้มาตรฐานนะครับเรา
แพมีหลังคา
ครับมีหลังคาครับคือทุกคนลงไปเนี่ยมีความปลอดภัยแน่นอนเพราะเรามีเสื้อชูชีพให้ครับผมแล้วก็สตาฟ
ชูชีพให้
ประจำแพเราจะมี 2-3 คนเลย
แต่ก้าวลงไป
ครับ
ความปลอดภัยมาก่อนก็คือต้องใส่เสื้อชูชีพ
ครับ
ให้เรียบร้อยนะครับถึงจะ
ครับมันจะมีแพแล้วในกรณีที่บางคนที่คิดจะมาเที่ยวนะครับมันไม่จำเป็นต้องว่าจะมาเล่นกิจกรรมทางน้ำบางคนพาเด็กมาเล่นน้ำเราจะมีที่ตื้นๆให้เด็ก
เป็น เขาเรียกปีนเป็นเขตขอบเขตให้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับมีบางคนมาปิกนิกกับครอบครัวโดยที่ไม่ได้ไปเล่นเครื่องเล่นเราก็รับยินดีรับครับผม
แล้วเรามีอะไรที่มันทำพยุงตัวห่วงยางอะไรเรา
เรามีให้ครับเรา
มีบริการให้เขาเล่นน้ำได้
ทั้งเด็กผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนุกนะครับ ก็
ครับ
ครับแพเฮียรัฐนะครับอยู่ที่อำเภอสังคมถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวแบบ สไตล์แบบเขาเรียก adventure นิดนึงเนาะแต่ว่าความปลอดภัยสูงนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ลงก้าวลงไปก็มีเสื้อชูชีพให้ใส่นะครับ ไม่ว่าท่านจะลงน้ำหรือไม่ลงน้ำนะครับ ไปยืนอยู่บนแพก็มีนะครับ
เฮียรัฐมาที่นี่นะครับ
คืออะไรติดต่อยังไงครับเฮียรัฐ
ครับในส่วนเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรส่วนตัวก็ 090 ครับ
090
416
416
3309 ครับ
3309 นะครับ
ครับ ที่นี่สังคมกับชมรมเจ็ตสกีครับ
ก็โทรมาจองก่อน ที่นี่สังคมกับชมรมเจ็ตสกี
ครับ
โอเคนะครับนี่กันชื่อกัน
ครับผมครับผม
โอเคครับ ท่านสามารถมาติดต่อมาได้นะครับจะอยากจะเที่ยวนะครับ ก็มาที่อำเภอสังคมนี้ครับ มาพบกับเฮียรัฐนะครับแพเฮียรัฐนะครับ
โบ๊ท
สปีดโบ๊ทนะครับแพเฮียรัฐสปีดโบ๊ทครับอำเภอสังคมขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับบรรยากาศ ทางแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศดีดี